นางสาวหนูนิดกับผีร้อยปาก นางสาวหนูนิดเป็นเด็กสาวมัธยมอายุ 18 ปี เธอเป็นคนอัธยาศัยดี ช่างพูดช่างเจรจา และเข้ากับคนง่าย แต่ทว่าข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดของเธอนั้น ที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนไม่อยากจะคบหา นั่นก็คือเธอเป็นคนขี้โกหก ชอบเล่าเรื่องโกหกให้เพื่อนๆฟัง หนูนิดคิดในใจว่าเวลาเล่าเรื่องโกหก เธอจะสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวให้เป็นดั่งที่เธอต้องการได้ ไม่เหมือนกับเรื่องจริงที่แสนจะน่าเบื่อ ไม่มีอะไรหวือหวา เล่าไปก็ไม่มีใครสนใจฟัง พอเล่าเรื่องดีๆ ทุกคนก็ไม่สนใจฟัง แต่พอเป็นเรื่องแย่ๆ ข่าวเสียหายของใครสักคน ทุกคนก็รีบเข้ามาเม้าท์มอย จับกลุ่มกันทันที แล้วฉันจะเล่าเรื่องจริงไปทำไมล่ะ หนูนิดคิดแบบนั้น โดยไม่รู้ว่าเรื่องโกหกของเธอทำให้ใครหลายคนต้องเสียใจ เสียน้ำตามาแล้ว เพราะผลประโยชน์ที่ได้จากการโป้ปดนั้น หอมหวานจนบดบังสำนึกชั่วดีไปหมด เพื่อนๆบางคนก็พยายามห้ามปราม นี่ เลิกกระจายข่าวลวงๆแบบนี้เหอะ เลิกใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็โกหกได้แล้วนะ มันไม่ดีเลยนะ อย่ามายุ่งหน่อยเลย เธออิจฉาฉันละสิ ฉันน่ะ พูดเก่ง คุยสนุก อัธยาศัยดี มีแต่คนสนใจเยอะแยะ คืนหนึ่ง หนูนิดตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะอยากเข้าห้องน้ำ ตอนที่เธอเดินผ่านกระจกบานใหญ่ หางตาของเธอเหลือบไปเห็นว่ามีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวบนแขนของเธอมีปากโผล่ขึ้นมา เอ้ย หนูนิดสะดุ้ง และเมื่อมองที่แขนของตัวเอง ก็พบว่าแขนยังปกติดีอยู่ ไม่มีปากหรือสิ่งผิดปกติอะไรเลย โถ่เอ้ย แค่ตาฝาดไปเอง ตกใจหมดเลย หนูนิดไม่ได้คิดอะไร วันต่อมาเธอก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ยังคงไม่เลิกนิสัยขี้โกหก ชอบสร้างข่าวลือผิดๆ ทำให้เพื่อนที่มีค่อยๆร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ เพราะรับพฤติกรรมของหนูนิดไม่ไหวนั่นเอง นี่เธอไปว่าเยลลี่นอกใจแฟนได้ยังไงอะ รู้ไหม ตอนนี้เยลลี่กับแฟนอะทะเลาะกันใหญ่โตแล้ว ฉันก็เคยเห็นเขาคุยละลิกละลีกับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนแบบสนิทสนมมากเลยนะ แบบนี้นะ ถ้าไม่เรียกว่านอกใจแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะจ๊ะ มันก็เรื่องของเขาสองคนปะ เธอใส่ร้ายโกหกว่าเยลลี่นอกใจแฟน รู้ไหมว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะคำโกหกของเธอเนี่ยมันมากขนาดไหน ก็ถ้าไม่ได้ทำจริงแล้วจะกลัวอะไร เดี๋ยวก็คืนดีกันเองแหละ ระวังไว้เถอะ เอาแต่พูดโกหกแบบนี้จะไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครอยากคุยด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของหนูนิด เพื่อนก็รู้แล้วว่าเตือนยังไงเธอก็คงไม่ฟัง ต้องปล่อยให้หนูนิดได้รับบทเรียน หรือเจอปัญหาเพราะความโกหกของตัวเอง คืนถัดมาหนูนิดตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกอึดอัด ระคายตัว นอนไม่หลับ ทั้งเจ็บและคัน เหมือนถูกอะไรมาไชที่แขนของเธอ เธอขยับไปเปิดไฟหัวเตียง เมื่อแสงไฟส่องสว่างขึ้น เธอก็กรีดร้องโหยหวน บนแขนทั้งสองของเธอนั้น มีปากมากมายติดอยู่เต็มไปหมด เล็กบ้างใหญ่บ้าง ปากเหล่านี้กำลังพูดคำที่เหมือนกับที่เธอเคยพูด หนูนิดตกใจกลัวจนน้ำตาไหล พึมพำซ้ำไปซ้ำมาว่า ไม่นะ นี่มันคือความฝัน มันคือฝันร้าย ตื่น ตื่นสิ ตื่น เธอหลับตาและลืมตาหลายครั้ง แต่ปากนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม มิหนำซ้ำ เหมือนกับว่ามันจะจับได้ว่าเธอกลัว ปากนั้นก็เหยียดยิ้มและหัวเราะเสียงดัง ราวกับเยาะเย้ยเธอ <laughs> โกหกอีก โกหกอีก <laughs> หนูนิดกรีดร้องและขังตัวเองอยู่ในห้อง เธอใส่เสื้อแขนยาวปิดแขน และนอนเอาผ้าห่มคลุมทั้งตัว เพื่อปกปิดปากนั้น ไม่เปิดไฟและปิดม่าน ทำให้ดูอึมครึม หม่นหมองสะท้อนถึงอารมณ์ของเธอ แม้พ่อแม่จะมาถามด้วยความเป็นห่วง เธอก็ไม่ให้เข้าใกล้ และบอกว่าป่วย ถ้ามันไม่หาย จะทำยังไง ทุกคนต้องหาว่าเธอเป็นปีศาจ เป็นสัตว์ประหลาด ต้องฆ่าเธอทิ้งแน่ๆ หนูนิดร้องไห้อย่างหนัก จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ผ่านไปพักใหญ่ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา ปลอบใจตัวเองว่า ฝันไป ฝันไป แต่เมื่อถลกแขนเสื้อขึ้นมา ก็ยังพบปากเหล่านั้นติดอยู่อย่างหนาแน่น ราวกับว่าจะไม่มีวันหายไป เธอเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ดูเหมือนว่าขนาดของมันจะเล็กลงนะ ขนาดของปากหดเล็กน้อย บางอันที่เล็กมากๆ ก็ดูเหมือนจะหายไปแล้ว เฮ้ย แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ทำอะไรที่แปลกไปจากเดิมเลย ทำไมมันหดลงได้ล่ะ หนูนิดพยายามเค้นสมองหาความเป็นไปได้ และคำอธิบาย จู่ๆก็นึกขึ้นมาว่าหรือจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ไปโรงเรียนแล้ววันนี้ฉันไม่ได้โกหก เมื่อคิดถึงต้นตอของสิ่งประหลาดเหล่านี้แล้วหนูนิดก็ย้อนนึกถึงพฤติกรรมของตัวเองที่ผ่านมา นี่เราทำผิดไปจริงๆด้วยเราโกหกแล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน หนูนิดคิดถึงคำบ่นของเพื่อนๆ เลิกกระจายข่าวลวงเลิกใส่ร้ายคนอื่นและก็เลิกโกหกได้แล้วมั้งมันไม่ดีเลยนะ รู้ไหมคนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะคำพูดโกหกของเธอมันมากแค่ไหน หลังจากนั้นหนูนิดก็ขาดเรียนไป1 สัปดาห์เต็มๆตลอดเวลานั้นเธอทบทวนตัวเองอยู่ในห้องและยอมรับว่าการโกหกทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนต้องเสียใจพร้อมๆกับรอให้ปากนั้นค่อยๆหดและหายไปโดยสมบูรณ์ เมื่อสำนึกผิดแล้วหนูนิดก็ตั้งมั่นว่าจะไม่โกหกอีกเธอจะพูดแต่ความจริงเจ้าปากปีศาจนั้นจะได้ไม่มีโอกาสกลับมาหาเธออีกเป็นครั้งที่สอง ปากปีศาจนั้นก็คือผีร้อยปากที่จะโผล่ขึ้นมาตามเนื้อตามตัวของคนที่ชอบพูดโกหกเพราะมันเกิดจากผีของคนที่พูดโกหกจนตัวตายจำไว้ว่าอย่าพูดโกหกเพราะไม่อย่างนั้นปากประหลาดเหล่านี้อาจจะปรากฏบนร่างกายของคุณในสักวัน โดโดเมคิผีร้อยตาขี้ขโมย โดโดเมคิหรือโทโดเมคิแปลว่าผีร้อยตาเป็นผีในตำนานของประเทศญี่ปุ่นที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณมีนิสัยขี้ขโมยชอบสะสมเงินทองของมีค่าโดยเฉพาะเหรียญเงินโบราณที่มีรูตรงกลาง ตามปกติแล้วมันจะอยู่ในร่างของหญิงสาวธรรมดามีฝีมือและฝีเท้าที่ว่องไวแขนขาเรียวยาวกว่าคนปกติมีประสาทหูและประสาทตาที่ดีมากทำให้สามารถหลบหนีจากการถูกจับตอนที่กำลังขโมยได้ มักสวมเสื้อผ้าที่ปกคลุมผิวมิดชิดแม้ในหน้าร้อนเพื่อปิดบังดวงตาที่ขึ้นอยู่ตามแขนขา ผู้คนเชื่อว่าดวงตาเหล่านี้แม้จะขึ้นตามแขนขาแต่สามารถที่จะจับจ้องสิ่งต่างๆรอบตัวได้เหมือนจริงและเป็นบทลงโทษจากสวรรค์ในฐานลักขโมยแต่บางตำนานก็บอกว่าจริงๆแล้วผีร้อยตามีร่างแท้เป็นเหมือนดินโคลนเละๆมีดวงตานับร้อยตามร่างกาย โดโดเมคิชอบเข้าสิงหญิงสาวที่มีนิสัยขี้ขโมยเมื่อคนที่ถูกเข้าสิงขโมยสิ่งของครั้งหนึ่งก็จะมีดวงตาผีขึ้นมาตามแขนขาหนึ่งดวง ในช่วงแรกๆนี้หากใครกลับใจเลิกลักขโมยดวงตาผีก็อาจจะหายไปเองได้แต่หากยังคงลักขโมยต่อไปเรื่อยๆจนดวงตาผีขึ้นมาครบ100 ดวงเมื่อไหร่ คนคนนั้นก็จะเสียชีวิตหรือไม่ก็เป็นบ้าไป น้อยรายนักที่จะสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ถ้าหากรอดชีวิตมา ก็จะถูกโดโดเมคิควบคุมไม่มีสติสัมปชัญญะของตัวเองอีกต่อไป บางตำนานบอกว่าโดโดเมคิคือหญิงสาวในสมัยโบราณที่มีแขนขายาวผิดกับชาวบ้าน เนื่องด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน เธอจึงชอบสะสมเงินเหรียญเป็นชีวิตจิตใจ จนกระทั่งหญิงสาวพบว่า เจ้าของร้านค้าสูงอายุแถวบ้าน ชอบลืมเงินเหรียญทิ้งไว้บนโต๊ะ เธอถูกความโลภเข้าครอบงำ จึงขโมยเงินเหรียญเหล่านั้นมาเป็นของตน เมื่อขโมยบ่อยครั้งเข้า เจ้าของร้านรู้ตัวก็ได้สาปแช่ง ขอให้เงินเหรียญจงติดกับตัวเจ้าหัวขโมยไปตลอดชีวิต เงินเหรียญเหล่านั้นมีรูที่คล้ายกับดวงตา จึงทำให้ดวงตาจำนวนมาก ปรากฏขึ้นมาตามแขนขาของเธอเรื่อยๆ ทำให้หญิงสาวหวาดกลัวจนเสียสติและเสียชีวิตไป วิญญาณเกิดความอาฆาตแค้น จึงกลายเป็นผีร้อยตาที่ชอบลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น ประวัติ ฟุตาคุชิโอนนะ ผีสาวสองปาก ฟุตาคุชิโอนนะ หรือผีสาวสองปาก เป็นผีที่มีสองปาก โดยปากหนึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าเหมือนคนทั่วไป และอีกปากจะอยู่ทางด้านหลัง ซ่อนอยู่ในเส้นผม ทำให้มองไม่ออกในยามปกติ แต่เมื่อตกกลางคืน หรือยามที่มันหิว กะโหลกศีรษะด้านหลังก็จะค่อยๆแยกออกมา เผยให้เห็นสิ่งที่เหมือนปาก มีฟันและลิ้น จากนั้นเจ้าปากสองนี้ก็จะใช้เส้นผมยาวๆเหมือนหนวดปลาหมึก คว้าเอาอาหารที่มันสามารถหาได้ เข้าปากกินอย่างไม่รู้จักอิ่ม ดูน่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง นอกจากอาหารแล้ว บางครั้งมันก็กินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กแบบสดๆด้วย เช่นหนู นก และกระรอก ผีสาวสองปากมีรูปลักษณ์ไม่ต่างอะไรกับหญิงสาวทั่วไป แต่มีข้อสังเกตคือ หญิงสาวคนไหนที่ทานอาหารน้อยๆ แต่น้ำหนักไม่ลด หรือบางครั้งก็น้ำหนักขึ้นแทน ก็จะถูกสงสัยว่าโดนผีสาวสองปากเข้าสิง และคนที่ถูกสิงก็ไม่สามารถขัดขืน หรือต่อสู้กับความอยากอาหารได้ หากปากที่สองไม่ได้รับอาหาร พวกมันจะทำให้เจ้าของร่างเจ็บปวดเจียนตาย หรืออาจกินอาหารมากกว่าเดิมเป็น2เท่า ตำนานเล่าว่า ในสมัยโบราณ มีหญิงสาวผู้หนึ่งแต่งงานใหม่ เธอรังเกียจลูกเลี้ยงของสามี จึงปล่อยให้ลูกเลี้ยงหิวโหยจนอดตาย หลังจากที่ลูกเลี้ยงตายไปได้ 99 วัน หญิงสาวก็เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง และพบว่าหลังศีรษะของเธอเป็นแผลแยกออกมา ในแผลนั้นมีฟันและลิ้น เป็นเหมือนปากอันใหม่ ทุกๆคืน มันจะกรีดร้องด้วยน้ำเสียงทรมาน อ้อนวอนขออาหาร และใช้เส้นผมยาวๆแทนมือ หยิบอาหารเข้าปากไม่ยอมหยุดนิ่ง จนกระทั่งแม่เลี้ยงท้องแตกตาย ผู้คนเชื่อว่านี่เป็นวิญญาณแค้นของลูกเลี้ยงที่ตายอย่างทรมานนั่นเอง แต่บางเวอร์ชั่นก็บอกว่า ผีสาวสองปากเกิดจากหญิงสาวที่ตระหนี่ ขี้เหนียว ถูกขวานของสามีผ่าเข้าหลังศีรษะ โดยไม่ได้ตั้งใจ แผลจากขวานนั้นนานวันเข้าก็ยิ่งเหมือนกับปาก แล้ววันหนึ่ง ปากนั้นก็ใช้เส้นผมคว้าเอาอาหารเข้าปาก ทำให้ชาวบ้านลือว่าเธอกลายเป็นผีสาวสองปากไปแล้ว เพราะความปรารถนาในอาหารที่รุนแรงก่อนตาย
การ์ตูนผี ตอน ข้าคือผีตาโบ ผีไทยสุดหลอนที่ไร้ลูกตา ผีตาโบ อาจจะเป็นผีที่หลายๆคนคุ้นชื่อเป็นอย่างดี โด่งดังมากในรายชื่อผีไทย แต่มีอีกหลายคนน่าจะไม่รู้จักประวัติที่แท้จริง หรือรูปร่างของมัน ข้าคือผีตาโบ ผีไทยที่โด่งดัง รู้จักกันหรือเปล่า ฮ่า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  แต่ผีตาโบนั้นมันก็เคยเป็นผีที่มีชื่อเสียงในอดีต ทว่าในปัจจุบัน มักถูกนำไปผสมรวมกับผีประเภทต่างๆ เนื่องจากมันลักษณะโดยรวมเหมือนกับผีทั่วๆไป ทว่าไร้ลูกตา ตรงส่วนที่ควรจะมีลูกตานั้นเป็นเพียงเบ้ากลวงโบ พวกมันจะออกตามหาดวงตาที่หายไปของตนเอง มีใครเห็นตาของพวกเราบ้าง ตาของพวกเราหายไป พวกข้ามองไม่เห็นอะไรเลย มืดไปหมด มืดเหลือเกิน เอ้า แล้วเจ้าล่ะ ไอ้หนุ่ม เห็นลูกตาของข้าบ้างหรือเปล่า ผีตาโบ มันอาจจะควักลูกตาของคนที่บังเอิญโชคร้าย เจอเข้ากับมัน ถือว่าเป็นผีที่น่ากลัวมากประเภทหนึ่งเลยก็ว่าได้ เฮ้ย ผีตาโบ ไม่ ไม่นะ ไม่ อย่าทำข้า อย่าเอาดวงตาของข้าไป เจ็บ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  ข้าขอดวงตาดวงนี้ของเจ้าไปข้างหนึ่งก่อนละกันนะ ข้าจะเอาไปทดแทนดวงตาของข้าที่หายไป ฮ่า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  หลายคนก็อาจจะโชคร้าย อาจจะพบผีตาโบเข้าโดยไม่รู้ตัว
เมียจ๋าพอดีพี่เพิ่งเลิกงานกำลังจะเข้าบ้าน อยากกินมื้อเย็นเป็นอะไรดีจ๊ะ น้ำพริกปลาร้าไหม ส่วนของหวานน่ะนี่ซื้อให้นะ ไว้กินพี่เป็นของหวานคืนนี้แล้วกันนะ
จีบกันหวานแหววเหลือเกินนะพี่วิน ขอตาของพี่ให้ข้าสักข้างได้ไหม มันมืดเหลือเกิน มันมืดไปหมด
เฮ้ยผีหลอก
เมื่อกลายเป็นผี ผีทุกตนก็พร้อมที่จะแสดงความน่าสะพรึงกลัวออกมา และจะหลอกหลอนให้คนกลัวมากที่สุด ส่วนผู้ที่พบเห็นผีหรือโดนผีหลอก ก็คงไม่มีใครคิดจะรั้งรอเพื่อแยกแยะว่า นี่เป็นผีอะไร ก่อนจะวิ่งหลบหนีเป็นแน่
อาจารย์ใครจะไปอยู่ให้ควักลูกตาวะ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกช้างด้วยผีตาโบมันมาหลอก มันจะมาเอาลูกตาของลูกช้าง
จะรีบไปไหนพี่วิน รอข้าก่อน รอก่อน เชื่อกันว่าผีตาโบเกิดจากคนที่เสียชีวิตโดยที่ศพไม่สมบูรณ์ ไม่มีลูกในตาแล้ว จากอุบัติเหตุหรือจากการถูกฆาตกรรม
เฮ้อ พี่เนี่ยดวงซวยจริงๆ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเจอรถคันอื่นขี่ตัดหน้าจนเกิดอุบัติเหตุ หมวกก็ไม่ได้ใส่ รถคว่ำจนกระแทกพื้น และลูกตาหลุดออกมาจากเบ้าทั้งสองข้างเลย คงขี่มาเร็วมากเลยนะเนี่ย เฮ้อ ยังไงก็ขอให้พี่ไปสู่สุคตินะ
ผีตาโบ นับเป็นผีตายโหงประเภทหนึ่ง เนื่องจากร่างกายไม่สมบูรณ์ จิตใจจึงมีห่วง ต้องการของของตนเองกลับคืนมา จนกลายเป็นพันธะผูกมัด ไม่สามารถไปสู่สุคติได้อย่างสงบ ช่วยด้วย ดวงตาของข้าหายไปไหน ใครมาเอาดวงตาของข้าไป ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย มืดมิดไปหมด ข้าอยากกลับบ้าน ข้ากลับบ้านไม่ถูก ข้าไม่ยอม ใครเอาตาทั้งสองข้างของข้าไป เอาดวงตาของข้าคืนมา เอาคืนมา แล้วเหยื่อรายใดก็ตามที่เจอกับผีตาโบ ก็จะถูกมันควักในตาออกไป
เจ็บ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 อย่าเอาลูกตาของข้าไปได้โปรดเถอะ
ขอดวงตาของเจ้าไปใช้ก่อนละกันนะ ฮ่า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  แล้วพวกผู้ใหญ่ ก็มักจะนำตำนานผีตาโบมาหลอกเด็กๆไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านจนดึกจนดื่น ไม่อย่างนั้นอาจโชคร้ายโดนผีตาโบควักในตาไป
ดึกดึกดื่นดื่นน่ะห้ามออกไปไหนนอกบ้านล่ะหลานๆเพราะว่ายิ่งมืดค่ำเท่าไหร่ผีตาโบก็จะออกมาหลอกมาหลอน แถมมันไม่หลอกอย่างเดียวด้วยนะ มันจะมาควักลูกตาของคนที่เจอมันด้วย น่ากลัวใช่ไหมล่ะ <laughs> จำไว้นะ ดึกดื่นอย่าออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้าน ผีตาโบมันน่ากลัว
เรื่องราวของผีตาโบเป็นที่รู้จักกันจากหนังในชื่อเดียวกัน ที่ออกฉายในปี 2524 เป็นเรื่องราวของแท็กซี่ฆาตกร ที่ควักในตาของผู้โดยสารไปให้เมียที่ตาบอด เมียของข้าตาบอดมานาน ขอดวงตาของเจ้าไปเป็นของขวัญให้เมียที่น่าสงสารของข้าหน่อยนะ คุณผู้โดยสาร <laughs> และเหยื่อรายหนึ่งที่ถูกควักในตา กลายเป็นวิญญาณมันหลอกหลอนฆาตกรและต้องการทวงคืนในตาของตนเอง เจ้าขโมยดวงตาของข้าไป เจ้าขโมยตาของข้าไปทำไม เอาตาของข้าคืนมา เอาคืนมา
ไม่นะอย่าทำข้าเลยข้าขอโทษ
ผีตาโบมีพละกำลังมหาศาล สามารถควักในตาของเหยื่อออกมาได้โดยง่ายดาย แต่มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน จุดอ่อนที่มันมองไม่เห็น ดังนั้นหากใครเจอผีตาโบ ให้พยายามหาที่ซ่อน สงบจิต สงบใจ ไม่ขยับเขยื้อนพักหนึ่ง และระหว่างนั้นก็ให้กลั้นหายใจไว้ด้วย ข้ามองไม่เห็น มันมืดไปหมด ทำไมมันมืดแบบนี้ ขอลูกตาหน่อย ลูกตา ที่ผีตาโบไล่ล่าเหยื่อไม่ได้ เพราะเมื่อผีตาโบไม่ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหว ก็จะหาเหยื่อไม่เจอนั่นเอง
<laughs>